ห้องมอเนอะจีใไฮเบิร์กนะีบรรยากาศข้างในอันนี้ก็คือเปิดใช้บริการแล้วแต่ว่าเมื่อเปิดหลาบด้มากเพราะว่าค่าเบี้ยนี่อันนี้ก็คือห้องคนเจ็บคือกัน,อ,น,นอ,อันนี้ห้องร่วมอันนี้ห้องพิเศษเม่นบ๋อมันต่างกันเด้อเนะมันต่างกันได้ออันนี้ก็คือห้องแพทย์ห้องนอนห้องนอนแพทย์นะนี่ห้องนอนแพทย์หมอนี่กระจกห้อนอนย่ามกับนอนนี่นี่น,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 นี่นนจ้ะไอ อันนี้ก็คือห้องหองกวดหองพาตัดเอแหละเออหองพาตัดเขาเอาน่าหองประสูตรเออเออให้เขาเจากินได้แล้ะกันเธอแหละนี่หองประสูตรอันนี้ก็ห้องขั้วแผละหะหองเนี่ยเาบอหูอันนี้ก็ห้องคนเจ็บบอ้ะคือหองเนี่ยเาบหูคือกันเอันแหละอันนี้คือห้องหมอนันแหละฮะสวัสดีไปเถ้า ไม่ทำอะไรเจ้าเอามาเลยนะไห้ไม่ทำไห้ไม่ทำเ็ดกิ้นนี่ก็หงหงแต่ย่านี่เอามาเลยมันมีสายเด็กหน่อยก็ผู้ใหญ่ก็เลยเอามาอย่างละเงินเอ้ยเจย์เปิดเอาไห้ก็เลยซื้อมาซองแบบบ่ฮู้ว่าสิเอาแบบใด้ป้าเคาร์วันนักเท่งก็คืนรถเท้าวัได้นึกภาพออกเลยว่าที่คนดังช่วยด้วยนะอันนี้เราแถมเข้าบริษูดนีเด้ เราแถมเพราะว่าเราบอกว่าห้ไปอันตัดกระดาษตัดกระดาษเป็นเคียนเป็นสื่อแล้วฉีดวางบล็อกลงหนี่แล้วก็ฉีดมาสิเลียงกันเลยแล้วเอากระดาษออกแล้ววะแล้วห้เลยเลาอวะบริสุทธิ์เจ้าของห้าดใจดีเลยเจ้าของห้าดส่งอํานวยเนาะอยู่ข้างอะส่งอํานวยอยู่ขังกะห้องเย็นสว่างเนาะทําไมเราขิดว่เคาเจ้าสีแทมห้ เขาบมดแถมปลาราคาคือแพงแท่าแบบพันหกอีพออีแวรเอ้ยว่ะพาก็ไดซองกล่องอีกอันหนึ่งค่ะของพอหะเพิ่นให้อีกอันหนึ่งเพิ่นโดนเขาทำกัญฐะโอ้ยบะลรจะเขียนบะลรจะมาฉีดเป็นเป็นฉีดแต่เราบอกว่เป็นยังเราลูกเ่าเอาสื่อพอก็ได้ด้วยแล้วว่ะเราสบายสบายอีลีว่าคนอยากเห็ุบุญเขาก็บม่ได้ยากเท่าไงแต่ว่าเพื่อเขาเอามาเผื่อไว้เราก็เอาไห้นะก็เลยเอา คืออยากเต็กระทิมเพได้แบบได้เข้ามเป้นเพื่อนสองมื่นแล้วเออนั่งกินนี่ก็ได้วไปนั่งแล้วไปกินแล้วไปเท่าก็ได้เป็นยังไปขุนก็ได้เราตั้งเลยกระเทือนใหญ่ไปใหญ่มามันใหญ่เออมันใหญ่ไปใหญ่มาไปขุนก็ได้เป็นยังมันจังโมใหญ่ไปใหญ่มา แต่ก็อันนี้ก็คือค้องอันเจ้ผิน่นผิ่นอันปัจจัยมาแล้วเจ้จะคองหา่านผื่นนี่มันก็มีขล้องเด็กน้อยสายใส่ออกซ่แล้วก็ค้องผู้ใหญ่เครือมือเมืเนะอ่อไหร่นะขาดเนาะว่ามันมีคล้องเด็หน่อยข้องผู้ใหญ่นี่ค่ะเครื่องกวดนำ้ำกวดเลือด กึ่กวดน้ำตาลก็เขาไปเอาเขาไปรำมาได้ก่อนไ,ได้ที่ซอยตำรวกหลาก็ได้เด้ะคะอคขาเขาพอแม่ข้างนี้ก็นักพอแล้วเนาะแล้วก็ไปเติอมอยูห่หันเล่าเขาได้เนาะไปเติอมอยูห่หันเจ๊อนหมือนทาไปเล่าไปเติอมอันนี้มาแต่ไทยคือได้เถียงมันเลยคือมาแต่ไทยเวิด์พี่น้อบงบั่งออกซีเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยเนี่ยังบัท่านได้เปิดเออให้ให้ให้อันนี้แรกลงลงเปิดไปด,ดีพอเท่าววัินี้เจ้เจ้งานบัวจับวัวอย่ามาหูเถอะเ้าวบริเวณได้เขาเป็นลูกครึ่ง <c oughs> ลูกครึ่ง สามประเทศคุณนะลูกคนทั่วเลยเหรอ USA ไทยแล,แลนด์ลาวแล้วก็ทั่วโลกแล้วตอนนี้ครับเป็นลูกถั่วต้องผ่าถึงเลยลวประเทศเขาคือว <c oughs> ่าที่เอาเขาหลดเท่าไหร่บันไดขาเข่า มอมันเข่าไรไกาแม่ตูนอันี nah 2> 2> ้กของข่อโอ้ยรพีมาลายคนอไทย้วยกันอาในนนรี้นนไรงนน้ก็เอาอำอกที่รัวก็มงนำบะันน้ได้สีีนอาไสตรปื้อไล่ือเลยทบุเราเราเ้บานได้ซื้อแลอาใช่แล้วเอาไีได้เลยอันนี้เจ้าของหั่นเนแทมไห เจอันนี้ก็คือนำใจของทาง่ันเอ่เถีองตกอ้วยคือโอี่แหละ่แคมป์เปิดหายใจมาแล้วเิไปสื่อตัวนี้เิ่นยัด้กน้ำ่อมอบานน้ี่อาจับจับม้อมาในหม้อมาในจับมอมเอาวคขอบใจเลยไปนแค่นัน้อือาเ เจ้าขอตันาให้แก่หน่วยงานอนามัยตำบลหรือว่าสุขสลาหรือว่ามมนอยกลุ่มซิปเนาะที่ได้หักบริจาคจากเอซีของลานสาวคำลามีออกซิเจนสามบังและก็ในการเรื่องประกอบอันอื่นอีกเท่อนี่จะบบเป็นเถื่อสชุดท้ายและจะบบเป็นเถื่อจำยิดจะมีเถื่ออีกต่อไป ทั้งพเทาเองขอตัอง้งหนาให้กังอนามยตำบลอว่าทงหมอหน่อยขอหน่วยพนใส่ให้เดชเอ็มทีทุกทานตรงมีแต่วความชุบกายสบายใจป่าถนาชิงใดก็อาได้ชิงนั้นสมดังมาโนวังซืือว่พุ้ยพยังอย่าดมีมาต้องขอให้งันคำนวนเกินคนทางโลก ว่าถูกโศกกายเว้นเว่นให้อย่าได้มีอันยุบโน้ตทั้งพลังทุกคนเลยที่เนาะขอขอบใจเป็นอย่างสูงเด้อะสำหรับการประกอบส่วนของออกซิเจนกลุ่มอีส่วยเนื้อคนเจ็บเนาะข้าพเจ้าตั้งหน้าทีงานของหมอเนาะขอขอบใจอีกเพี่บเลย ภาคภูมิใจเลยกับพราะจลึรคุ้มคุ้นเลยกับดีใจแบบว่าว่าวา <c oughs> ดีใจลายดีใจลายอ๋อ <c oughs> ทังเฮ้ากบเคยเคยมีประสบป,ประการจตะเถื่อที่ว่าผลมาซอยแบบนี้นะหรือว่าเป็นผลงานทองนอนคำหลาดที <c oughs> ด่ว่าได้ได้นำมาอุปกรณ์มาสวยทางทุกมองาก็คือบ้านเฮ้า <c oughs> นอนามบ้านเป็นยายบ้านนอนนร <c oughs> ั้งยิ่ <c oughs> งซี ไม่กลับมาซอยแล้วก็ได้ก็ทำหน้าที่ประกอบแล้พี่น้องสบายขึ้นแล้วก็ขอขอบใจหลายๆแล้วก็ผู้ใด้อยู่ไก่เคียงเนาะพี่น้องทันเจ็บเป็นอุดรมากมในการบริการในการบริการของเราจะได้แบบว่าบริการแบบขามีสื่อในสมุนไพรเนาะเราจะให้การบริการปวดเขนนอกซิทเทอร์ีจะบริเก็บขา ขายยาย,ยัางรายเนาะระว่ตาสตร์ทุเนียมีแต่เก็บสำนักโครงการทุนไหนมาสำนักแพทย์มอเขาจะโบมี่เเดียมจะโบมีแบบว่ายังคุณเราค่ะต่อแพทย์คืออยู่ทงไท่เฮาูทางไท่เขาคนจะมีค่ะผู้ยพยาบาลยังรออยาอกกาแต่างาเขาจะได้หับไตเงินเดือนเท่านั้น ติดซักัดตนบาองตปาบาทเล่นเ่นนเด่นเองนอลเล่าเล่นเล่นล่นเ่นเล่นเล่นเนเล้าเนเล่นเ่เล่าเนเ่นเล่นเนเนเล่นเใ่เ่นเล่เ่นเลเล่นเนนเนล่นนน่ลนเลา่นนนนล่ เรื่อประสบการณ์นกคมเป็นทั้งงไทไ่างได้การแล้วท่านกันาุใจเรือแ้วข้าคไ่ไม่ายังนี้นะคพี่โมนี่คือใจในน้ำล่ะมันอาดจร โมได้ไงร้ายตายจะสำหรับลูกร้ายตายตายในชีวิตรู้สึว่าซีมี่บูใจบุญแต่ก็ซีมี่บูซอยอันตั้งจริงน้องเองเนาะี่บัวหั่นทอดนี่บัวหั่นเพื่อทอดอกแต่ว่าจะยิ่งข่าวว่าเีมมือนั่นพี่เจ๊กเนี่ยกับพี่ยอดบอกว่าเครื่องทอดขนเจ็บเหมืนแทนเครื่อซอยคนเจ็บก็ได้เพราะว่าออกซิเจามีบ้างเดียวเนาะและมีคนเจ็บสองชนคือเข่าและเด็กน้อยอาการแผลมาในอาการแบบว่าโคม่าคือื่อสติแบบ เดี <ged> ๋ยวว่ะผมมีสตาธิแบบเป็นเย่างยเดี๋ยวต้องได้ใส่โอซีซอยเนาะหลัจากซอยถ่าแล้วถ่าพี่แห้หน่อยหนึ่ง กเจ็บไปนขมานัได้หรือว่าสนงีอซิไปใสุ่ขเอาไปยาอีกจนสุขาใส่เล็กน้อยเล็กน้อยอว่น้่งเือนกัวสาวเอางบวได้งิแต่ที่งานเราต้นงองกับโบวทั้งนี้เวลาของวันไร้ยากช่วงนี้ก็เด็นเพื่อนเนยอะไรอ่ะก็เลยมาบอกับตัวเองว่าถ่าไปล้ำมาตัวจะจ่อย่อันนี้กับพื่อนัแของ้งว